จะถ่ายให้ดูภาพรวมๆก่อนเนาะรถนี้เป็นนาวาร่าปี สองพันสิบเอ็ด อ่าเลขไมล์ย่างเข้า สองแสน กิโล คือมีปัญหาคือน้ำมันหยดใต้ท้อง สิ่งที่เลยเข้ามาให้เราตรวจเช็ค เจอว่าเซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันรั่ว จากจุดเล็กๆ ก็จะไปต่อละ ว่าคือการแก้ปัญหาเซ็นเซอร์น้ำมันรั่วเนี่ยมัน เซ็นเซอร์แรงดันน้ำมันรั่วเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากหรอกมันสามารถเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขได้แหละแต่ประเด็นคือรถคันนี้มันเข้าระยะ สองแสน กิโล สิ่งที่ต้องเราจะต้องตรวจเช็ค สไตล์เราว่าด้วยชุดแรกที่เอาไปก็คือชุด flushing เครื่องยนต์ ชุดนี้ก็คือเราเอาน้ำมัน flushing นะลงรอบแรก หก ลิตร แล้วก็ flushing ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ drain ทิ้ง แล้วก็ลงต่ออีกรอบ หก ลิตร flushing สิบถึงสิบห้า นาที แล้วก็ drain ออก เอาน้ำมันเบอร์ใหม่ เพราะเลขไมล์สองแสนละ เอาไปเบอร์ สี่สิบ ใส่เข้าไป แล้วก็เปลี่ยนกรอง หลังจากนั้นเราต่อด้วย ชุดเขาเรียกว่าชุดหัวฉีดแล้วกันนะ สไตล์เราเราใช้คำว่าชุดหัวฉีดแล้วกัน จะจะได้ทุกคนเข้าใจ แต่หัวฉีดเราไม่ได้ล้าง แต่เราไปโฟกัสเรื่องของ Air Flow จากการกับไออากาศโดยการล้าง Air Flow ล้างปีกผีเสื้อ ต่อด้วยท่อ ไอ ดี ทุกคนรู้อยู่ว่าจะมีมักจะมีเขม่าสีดำเราก็เลยจัดการล้างท่อบริเวณทั้งตัวท่อแล้วก็ตัวที่อยู่กับเครื่อง ล้างทำความสะอาดออกใหม่หมด แล้วก็เอาคราบดำๆออก ต่อด้วยไปที่เรื่องของเปลี่ยนกรองแอร์แล้วก็กรองอากาศ สิ่งที่สำคัญที่สุดการจัดการชุดนี้ก็คือเรื่องของ กรองดีเซล เราเปลี่ยนกรองดีเซลใหม่ด้วยนะ ก็เรียกบางคนเรียกว่ากรองโซล่า แล้วก็จบด้วยการล้างทำความสะอาดห้องเครื่อง อันนี้คือชุดหัวฉีดที่เราทำไว้ ต่อมาเป็นการเปลี่ยนของเหลวระยะแสนกิโล อันนี้อาจจะมีความซับซ้อนหน่อย แต่ถ้าเกิดใครมีเข้าใจของเหลวมีอะไรบ้าง มีน้ำมันเครื่องที่เราทำแล้วในชุดที่หนึ่ง ชุดเมื่อกี้ก็คือชุด flushing เครื่อง เหลือน้ำมันเกียร์ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเบรก แล้วก็ถ่ายน้ำมัน power ออก ต่อด้วยน้ำหล่อเย็น อันนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ แล้วก็เติมของใหม่เข้าไป ชุดของเหลวระยะแสนกิโล ถือว่าเป็นชุดที่สามเมื่อกี้ทำไปแล้ว ต่อด้วย ชุดยกเครื่องยกเกียร์ อันนี้ไม่ได้ยกเครื่องนะ แต่ว่ายกเกียร์ ปกติการยกเกียร์ก็คือเอาหวีเอาหวีออก เปลี่ยนแผ่นคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนเนาะ แต่ทีเนี้ยรถไฟวีนอ่าไม่ใช่ รถนาวาร่ารุ่นนี้จะมีเอกลักษณ์ก็คือการออกแบบไฟวีนสองชั้น
รุ่นนี้เป็น flywheel สองชั้นจะมีลักษณะการดังแบบนี้ครับการออกแบบอย่างนี้เพื่อที่จะให้เกิดความนุ่มนวล
เพื่อให้เกิดความนุ่มนวลในการออกตัว แต่ปัญหาจะเกิดตอนที่เลขไมล์สองแสนต้นๆซะส่วนใหญ่
ในการออกตัว
มันจะดังกอกแกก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 
แต่เอาก็จริงก็ใช้งาน
อันเนี้ยเราเลยก็ต้องเปลี่ยนไฟวีน จริงๆเลขไมล์เข้าเข้าสองแสนยังไม่ดังหรอก แต่มันจะดังอยู่ที่ประมาณสักสองแสนสองประมาณนี้ งั้นเปลี่ยนถ้ารอบนี้ดีกว่า ดีกว่าจะไปเปลี่ยนตอนอีกสักสองกิโล อันนี้คุณอาสาโรจน์บอกว่าเปลี่ยนเลย เราก็เลยเปลี่ยนไฟวีนเป็นหนึ่งชั้น แล้วก็เปลี่ยนชุดหวี เปลี่ยนอ่าเป็นแผ่นคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนไปด้วย อันนี้เป็นชุดยกเครื่องยกเกียร์ นะ จบชุดของเครื่องยนต์ไปแล้วเมื่อกี้ทั้งหมด สี่ ชุดต่อด้วย ว่าแล้วยาวมากนะ ชุดช่วงล่างที่เราทำเป็นพื้นฐานเป็น basic อยู่แล้ว รุ่นนี้เป็นชุดที่ หนึ่ง เป็นโช้คสี่ต้น เราใส่โช้คของคายาบ้า เขาเรียกว่า Super Red มีความโตของกระบอกโช้ค ห้าสิบสี่มิลลิเมตรใส่เข้าไป แล้วก็เป็นอุปกรณ์พ่วงต่อเนื่องเนี่ยเราก็เปลี่ยนใหม่ ชุดที่ สอง เป็นลูกหมากหกตัวสไตล์เราอยู่แล้วเนาะ พร้อมอุปกรณ์พ่วงต่อเนื่อง เขาเรียกลูกยางเหล็กกันโคลง ยางหูแหนบแล้วก็บูทหูแหนบเราก็เปลี่ยนใหม่หมด ชุดที่ สาม ว่าด้วยปีกนกบนปีกนกล่าง รุ่นนี้มีทั้งปีกนกบนปีกนกล่าง เราใช้วิธีในการอัดบูทนะ เพราะว่าโครงสร้างของปีกนกหลักเนี่ยไม่ได้เสียรูปไม่ได้เกิดการบิดตัว เราก็เกิดการอัดเราก็อัดบูท ปีกนก แล้วก็เปลี่ยนลูกหมากบนแล้วก็ลูกหมากลูกหมากล่าง เออฟังแล้วก็จะยาวจบสุดท้าย ด้วยเอาเพราะว่าเราไปวุ่นวายกับชุดที่สองของช่วงล่างแหลกเราก็จะเอาไปตั้งศูนย์ปิดจบเรียบร้อย ยังก็ได้รถใหม่ฟังเสียงเครื่องเสียงช่วงล่าง แล้วก็ตอนที่ออกตัวนะโอ้โหแบบชอบมากเสียงเครื่องโคตรสด นี่ภาพรวม อ่า นี่คือผลงานเราครับคันนี้ขอบคุณคุณอาสาโรจน์แล้วก็ FC ที่เข้ามาใช้บริการมาก ขอบคุณครับ โย่